สวัสดีค่ะ ยายหวีกินแซบอร่อยนัวค่ะ มื้อนี้ยายสิพามากินต้มกบค่ะ กบนาลูกชายไปใส่เบ็ดค่ะ เบิ่งต้มใส่มะขามอ่อนผักกะแยงค่ะข่าอ่อน เอาลองบัดนี้
ผักเดี๋ยวแม่
ผักเอาไว้ทางใต้
ผักสิมีบักแตงค่ะ แครอท แล้วก็สิมีแจ่ว
ข้าวร้อนๆแจ่วบักพริกดิบค่ะผู้ละถ้วยเลยข้าวร้อนๆค่ะ เขาก็ผู้ละติ๊บเอาเลยบัดนี้ จั่งใดบัด
โอ้ยข้าวร้อนคัก
เอามันเป็นเป็นหยัง มันร้อน
อันดับแรกซดน้ำก่อนเลย
ได้ยินให้เขา
อ้า ทรงวะทรงวะ แซ่บคัก
แจ่วพริกดิบบ่เผ็ดขนาด โอ้เอาฮ้อน
อืม
ข้าวไง ข้าวร้อนๆ ซุปตัวบักใหญ่ อือ กินผักกะแยงบ่
กัดตรงนี้ไงเลยแม่
อืมโอ้ แซ่บ กุ้งบินตำ อืม
แจ่วค่ะ เต็มปากเต็มคำเลย แซ่บคัก
มึงบินตำ
หลายค่ะ
เพิ่งกินเรื่องอะไรพี่น้องเอ้ยแซ่บคักเผ็ดก็เผ็ดฮ้อนก็ฮ้อน
เหมือนบ่ได้เมื่อซ่าสำหรับแม่
ฝนสิถือฝนสิตกนี่
ก็เลยเปลี่ยนบรรยากาศมากินอยู่ข้างบ้านเอาค่ะ
อืม
โอ้ เปลือกบักนาวก็มาพี่น้อง ใบบักนาว
ใต้ต้นไม้เนี่ยนะ
<laughs> นั่งอยู่ใต้ร่มมัน บักนาวพอดีเลย
ไอ้ต้นไม้มันบ่หล่นลง อ้าวมันโพด อืม คือยองเรื่องเพิ่นน่ะ
เอาลงไปก่อน
เอาเลย
แม่แม่นอยู่บ่ที่เพิ่นว่าอั่นกินผู้ผู้ผู้สาวกินกบแล้วหน้าสิแหล่หน้าสิเข้าปลาแม่นบ่
จังแล้วเพิ่นว่า
บอกพี่น้องเพิ่นแหน่
จับมันมา ผู้เฒ่ามันมาซื้อดอก
ได้ยินแต่ว่าแนวนั้น หนูก็บ่กล้ากินเดะ
ม่วนคัก อืมมึงบินตามมา ทำยังไง อืม ตกฝนมาฮะ
อืมต้มใส่ผักกะแยงผักมะขามอ่อน แซ่บคัก
เอาเพื่อกันแย่งก่อน
อืม มาเด้อพี่น้อง ปีนี้ได้กินแล้วบักกบ
ครั้งแรกเลยนี่ปีนี้เฮา
อันนี้ปีนี้เทื่อแรกเลยเดะนี่ เพิ่งได้กินนี่แหละ อืม สองวะสองวะ เผ็ดกับฮ้อน
เขาก็ฮ้อนต้มก็ฮ้อน
เดี๋ยว
ต้องไปกินตับมันเนี่ย มา อืม เป็น
โอ้ ว่าสิบ่กินตับมันคือตับเข้ามาแล้วเนาะ เอาแม่ตับตับบักใหญ่เลย
อืมมันมา ไม่ยันดำดอกเท่าละ อืมแต่มันแสบโอ้ยยังเหี่ยวห่วยพอง เหี่ยวเหี่ยวต้องจานดอกพี่น้องเอ้ย
โอ้ อยากใส่คำเขาใหญ่คือบ่าวเหินได้เนาะ
<coughs>
ใส่เขาไปนี่มันสิบ่แขนอักๆพู้นบ่ มันถึงทุบหลังเอากันบ่ ก็กินได้เนาะ
ลองเบาเหิน โอ้เผ็ดคัก ข้าวอ่อน เขาซาบ้านเลือพี่น้องเอ้ย อืม มากับพวกมา เผ็ดโพด
มาแม่คำสุดท้าย
เบาเหินอืม
คำใหญ่ๆโลด
ช่วงให้เบาเหินบ่ โอ้ยฮ้อน
ให้เป่าก่อนเด้อ
ฮ้อนคัก อ่ะ
เอาน้องบ่าวเหินดูจักบาท
อืม ฮ้อนหลายครับ
เอาขาต่อยกันใหญ่ๆเด้อค่ะ คำเขาบ่าวเหิน
เผ็ดคัก มึงวันเยอะครับ ก่อนสิจากไป ยายขออวยพรให้พ่อแม่เอื้อยน้องลูกๆหลานๆให้อยู่ดีมีแห้ง ร่ำร่ำรวยๆถือหวยรางวัลที่หนึ่งสุขๆหมานๆเด้อ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ ให้ยายหวีกินแซบอร่อยนัวเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ